จากแผนผังและศิลปกรรมของวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร พระวิหารหลวงคือประธาน ในฐานะศูนย์กลางจักรวาล ศูนย์กลางพระนคร เช่นเขาพระสุเมรุแกนกลางของจักรวาล พระระเบียงคดดุจกำแพงจักรวาลที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ ศาลาประจำมุมสี่ทิศ เปรียบเสมือนทวีปทั้งสี่ จิตรกรรมเรื่องไตรภูมิที่เสาทั้งแปดต้นภายในพระวิหาร เขียนถึงแค่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หน้าบันจำหลักรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ สัมพันธ์กับชื่อวัดสุทัศน์ ที่ตรงกับชื่อเมืองสุทัศนนคร นครหลวงของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยความสำคัญดังกล่าว พระวิหารหลวงวัดสุทัศน์ จึงเป็นสถานที่ประกอบพิธีอภิเษกน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอัญเชิญไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย